ช่วยรับลมได้ดีเลย
อืม เนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พิชจะมาแนะนำมุ้งจีบอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นมุ้งจีบรุ่นเสากลางค่ะสำหรับตอบโจทย์บานกว้าง ความกว้างที่เกินมาตรฐาน1.30 เมตรเราจะใช้มุ้งจีบรุ่นนี้นะคะ มีเสากลางตั้งอยู่ตรงกลางนะคะ เสาตัวนี้ขนาดเท่าแท่งปากกา2แท่งตั้งอยู่ตรงกลาง เป็นอลูมิเนียมนะคะ มีหน้าที่ช่วยรับลมเวลาลมมาแรงๆนะคะ ล้อตะขาบด้านบนที่อยู่ด้านบนจะไม่ร่วงลงมานะคะ สำหรับตอบโจทย์บานกว้าง หน้างานที่เป็นบานเลื่อนกว้างนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการบานเดี่ยว สามารถใช้มุ้งจีบรุ่นเสากลางตอบโจทย์ได้เลยค่ะ รับลมได้สบาย
สอบถามนิดนึงครับ maximum size ของเขาสำหรับรุ่นเสากลางกว้างได้เต็มที่ต่อ1บานนั้นเท่าไหร่ครับ
ได้ถึง2เมตร20เลยนะคะตัวนี้
ครับแล้วสูงนะฮะสูงได้กี่เมตร
ความสูงได้ถึง3เมตรเลยค่ะ
3 เมตรถ้าเกิดเป็นบานเดี่ยวแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมคือสาเหตุที่มีเสากลางเนี่ยเพราะว่าป้องกัน ล้อตะขาบด้านบน
ใช่ค่ะ ไม่ให้ห้อยลงมาร่วงลงมา
ครับผมแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับคือรับลม
รับลมธรรมชาติ รับลมแรงอะค่ะได้ดี
อ๋อ
จริงๆแล้วมุ้งจีบของเราจะมีเชือกช่วยรับลมด้วยนะคะสารจีบของผ้ามุ้งช่วยรับลมอีกแรงหนึ่งนะคะ
อ๋อนี่คือเชือก
แล้วก็ตัวเสาตัวนี้ค่ะ
อ่า
ช่วยรับลมได้ดีเลย
ไหนพี่ลอง
ก็คือมุ้งจีบของเรานะคะ ไม่ต้องกลัวลมเลย รับลมแรงได้ดีค่ะ
ครับพี่ลองสาธิตการวิธีการใช้มุ้งกับประตูให้ดูหน่อยนะครับ
ถ้าเราจะใช้มุ้งกันยุงนะคะ
อ๋อก็คือเก็บไปรวบไปอยู่ในเฟรมตลับเฟรมเลย
ใช่ ค่ะ ระยะพับเก็บจะกว้างกว่ามาตรฐานนิดนึงนะคะ
เนื่องจากเนื้อมุ้งมันเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะความกว้างที่เกินมาตรฐานเนี่ยทำให้ตัวมุ้งเนี่ยอาจเข้าไปอยู่ในเฟรมได้ไม่หมดนะคะ
อ๋อ
แต่ปัญหาหลังการขายหรือว่าปัญหาการใช้งานไม่มีเลยนะคะ
อืม ก็ยังดูโปร่งโล่งเหมือนเดิม
โปร่งโล่งแล้วก็ลื่น smooth เหมือนเดิมค่ะ ไม่หนักไม่ฝืดนะคะ
ครับผม พี่ลอง ใช้มุ้งกับประตูให้ดูหน่อยครับเวลาใช้งานเราจะใช้ยังไงเอ่ย
ค่ะ เมื่อเราจะเปิดรับลมธรรมชาติเราเปิดบานเลื่อนออกเลยค่ะ แล้วก็ปิดมุ้งมาใช้ เมื่อเราจะปิดบ้านนะคะ เราพับเก็บมุ้งค่ะ ก็จะไม่เห็นมุ้งแล้วนะคะ เราค่อยปิดประตูบ้าน อันนี้หน้างานเป็นบานเลื่อนสลับนะคะ เราติดมุ้งโดยวิธีการเสริมกล่องติดนอกวงกบนะคะ
สังเกตดูจากประตูนี่ก็สูงพอสมควรนะครับประมาณ
ใช่ค่ะ ตัวนี้สูง2เมตร60ค่ะ
2.60 เมตร
ใช่ค่ะ
กว้างเท่าไหร่ครับตัวนี้
ความกว้างเมตร50ค่ะ
อันนี้1.50 เมตรเลยเนาะกว้างพอสมควรเนาะ
ค่ะ กว้างเมตร 50
อืม โอเคครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ